เพราะญาติโยมทั้งหลายตั้งใจฟัง ความรู้เรื่องพระกรรมฐาน ไอ้หนูเวลาฟังไม่ต้องพนมมือลุกนะเอามือลงถึงจะเมื่อยมันนานหรอก เพราะว่าในระยะต้นนี้ศึกษาเรื่องกรรมฐานกันก่อน ประเดี๋ยวมโนยิธิว่ากันทีหลัง เพราะสูตรนั้นไม่ยาก วันนี้ก็ศึกษาเรื่องศีลานุสติกรรมฐาน คือว่าศึกษาเรื่องศีล สำหรับศีลนี่ก็ปฏิบัติตามขอบเขตของแต่ละท่าน ภิกษุสมณเณรปฏิบัติในศีลของภิกษุสมณเณร อุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติในศีลของอุบาสกอุบาสิกา สำหรับอุบาสกอุบาสิกานั้นศีลห้าก็ได้ศีลแปดก็ได้หรือกำหนด10ก็ได้ นี่คำว่าอนุสติ ก็แปลว่าตามนึกถึง เพราะกรรมฐานกองเนี่ยหมวดนี้มี10กอง สำหรับอนุสตินี่มีอะไรไม่มาก คือว่าเป็นกรรมฐานเบาๆให้ตามนึกถึงศีลก็หมายความว่า ทุกคนเมื่อสมาทานศีลแล้ว การสมาทานยังเหมือนกับเรียนว่าศีลมีอะไรบ้าง เมื่อศึกษาเราเรียนมาแล้วก็ปฏิบัติตามนั้น อย่างศีลห้าก็มีการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกาม ไม่พูดมุสาวาทไม่ดื่มสุราเมรัย ศีลแปดก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ร่วมรักกับ คนบุคคลระหว่างเพศ ตรงข้าม แล้วก็ไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเมรัยไม่กินอาหารล่วงเวลาวิกาลคือเลยเที่ยงไปแล้ว ก็ไม่ดูขับประโคมฟ้อนลำขับร้องและลูบไล้ของหอม และไม่นอนที่นอนสงฆ์ที่นอนใหญ่ สำหรับกำหนด10ก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามนี่เป็นทางกาย ทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อเหลวไหล ทางด้านจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใคร ไม่พยาบาทจองล้างจองผลาญใคร มีความเห็นตรงมีความเห็นถูกไม่เห็นตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้า ทั้งหมดนี้เป็นสิกขาบท ตอนนี้วิธีปฏิบัติในศีลานุสติทำยังไง อันดับแรกก็ขอให้ทุกคนตั้งใจนึกว่าศีลที่เราตั้งใจรักษาเนี่ยมีอะไรบ้าง มีความจำเป็นต้องรู้ ว่าสิกขาบทต่างๆมีอะไรบ้าง แล้วก็ตั้งใจว่าเราจะรักษาสิกขาบททั้งหมดนี้ให้ครบถ้วน จะไม่ยอมบกพร่องในศีลทุกขาบท แต่ว่าศีลทุกขาบทของฆราวาส สำหรับของพระนี่ต่างฆราวาส ของฆราวาสนี่ศีลจะขาดได้จริงๆต้องหนึ่งต้องตั้งใจทำ สองแล้วก็ลงมือทำ สามทำสำเร็จตามนั้น ความจริง กฎถ้ามีมากกว่านี้นะอย่างย่อๆจะไม่ง่าย สมมติว่าการฆ่าสัตว์ เราคิดว่าเราจะฆ่าสัตว์ตั้งใจจะฆ่าด้วยความจริงใจ และก็ลงมือฆ่า สัตว์ตายตามความประสงค์อย่างนี้ศีลขาด แต่ถ้าบังเอิญเราไม่เห็นอย่างมดปลวกหรือสัตว์ต่างๆที่เรามองไม่เห็นมาเหยียบตายได้ บังเอิญเดินไปได้เหยียบมดตายหมดปลวกตายสัตว์เล็กๆตาย แล้วหากว่าเป็นสัตว์ใหญ่หน่อยเราโยนของไปไม่มีเจตนาจะฆ่า คือไม่เห็น หรือว่าตั้งใจโยนไปแล้วจะพลาดไปแล้วปล่อยไปแล้วบังเอิญสัตว์เดินมา ถูกสัตว์ตัวนั้นตายอันนี้ศีลไม่ขาด ก็อย่าลืมว่าจำง่ายๆว่าศีลจะขาดได้ต่อเมื่อตั้งใจทำและก็ลงมือความทำตามตั้งใจ ได้งานนั้นสำเร็จผลตามที่เราต้องการ ถ้าเราตั้งใจฆ่า ลงมือฆ่าแล้วแต่บังเอิญเขาไม่ตาย ศีลข้อปาณาติบาตก็ยังไม่ขาด ข้ออื่นก็เหมือนกัน สำหรับของพระนี่ไม่เหมือนกัน ศีลของพระบางสิกขาบทตั้งใจที่มีเรียกว่ามีจิตตกะ มีประกอบไปด้วยจิตตั้งใจทำถ้าทำตามนั้นแล้วเป็นอาบัติก็คือบาป แต่ว่าบางสิกขาบทไม่ตั้งใจทำพลาดพลั้งก็บาปเหมือนกันก็เป็นอาบัติเหมือนกัน ที่ตอนนี้มันว่ากันถึงการปฏิบัติกรรมฐานกรรมฐานเป็นที่ตั้งเป็นฐานะที่ตั้งความดี คือเป็นการฝึกจะทรงศีล วิธีการฝึกทรงศีลนั้นนอกจากนึกถึงศีลแล้ว ก็ต้องมีคุณธรรมอีกสองอย่างประกอบกัน ถ้าขาดคุณธรรมอีกสองอย่างไม่ร่วมกับใจ อย่างนี้ศีลอาจจะบกพร่องได้ คุณธรรมที่ทำศีลนั้นไม่ให้บกพร่องก็คือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร ถ้าเรามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารสองรายการนี้ประจำใจ ศีลทุกสิกขาบทจะไม่บกพร่อง เพราะขึ้นชื่อว่าสัตว์หรือคนที่เรารัก เราก็ไม่กล้าจะทำร้ายและไม่กล้าจะฆ่า สัตว์หรือบุคคลที่เรารักเราก็ไม่กล้าขโมยเขา สัตว์หรือบุคคลที่เรารักเราก็ไม่กล้าทำลายจิตใจเขา สัตว์หรือบุคคลที่เรารักเราก็ไม่กล้าพูดปดมดเท็จ ถ้าคนที่เรารักมีอยู่ในปกครองของเราในอยู่ระหว่างร่วมกับเราเราก็ไม่กล้าดื่มสุราเมรัย เพราะปัจจัยเป็นปัจจัยสร้างความเร่าร้อนอย่างนี้เป็นต้น รวมความว่าทุกคนถ้ามีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ที่เรียกว่า2 ใน 4 2 ใน 4ของ พรหมวิหารสี่ เท่านี้ศีลบริบูรณ์ แต่ว่าวิธีปฏิบัติกรรมฐานจริงๆพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ทุกคนปฏิให้จิตทำจิตให้ทรงพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วน จะได้จิตมีความสุข ถ้าจิตทรงพรหมวิหารสี่ครบถ้วนอย่างนี้ศีลก็บริสุทธิ์ สมาธิก็ทรงตัวเป็นฌานง่าย ปัญญาในการด้านใช้วิปัสสนาญาณก็แจ่มใสมีการคล่องตัว พรหมวิหารสี่นี่ต้องประจำใจตลอดวันตลอดคืน นั่นก็หมายความว่าถ้ายังตื่นอยู่เพียงใด ใจของเราจะครองพรหมวิหารสี่ ไม่ยอมให้คลาดจากวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก เรามีความรู้สึกตั้งความรู้สึกในใจไว้เสมอ ว่าขึ้นชื่อว่าคนและสัตว์ทั้งโลก เราจะไม่มีเวรมีภัยกับใครเราจะไม่คิดเป็นศัตรูกับใคร เราจะมาเป็นผู้หวังดีกับคนและสัตว์ทั้งโลกเสมอกับตัวเรา รายการข้อที่สองกรุณาความสงสาร มีลมตั้งไว้เสมอว่าเราจะสงเคราะห์บุคคลและสัตว์ให้มีความสุข ถ้าผู้ใดก็ตามมีความทุกข์มาถ้าไปเกินวิสัยที่เราจะช่วยได้ เราก็จะช่วยเขาผู้นั้นมีความสุขตามกำลังที่พึงช่วยได้ ความจริงถ้าโอกาสช่วยยังไม่มีแต่จิตคิดอยู่ก็ใช้ได้ สามุตุตามีจิตอ่อนโยน ไม่ฉาริษยาใครเห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย และก็สี่อุเบกขาจิตวางเฉย ในที่นี้หมายถึงเฉยเฉยในเหตุที่สุดวิสัยที่เราจะช่วยได้ ถ้าอะไรเกิดขึ้นกับสัตว์อะไรเกิดขึ้นกับคน ถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราสามารถช่วยเหลือได้เราช่วย ถ้าเกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราก็วางเฉยและไม่ซ้ำเติม ถ้าจิตใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนและทุกท่านพระทุกองค์ก็เหมือนกัน ถ้าตั้งทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่ได้จริงๆทุกคนจะมีศีลไม่บกพร่อง และการเจริญสมาธิจิตใจจะปลอดโปร่งจะทรงสมาธิได้ดี ถ้าใช้ปัญญาพิจารณาวิปัสสนาญาณก็จะมีความเข้าใจคล่องยิ่งขึ้นมีการคล่องตัวปัญญาดีขึ้น นี่ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ <coughs> ตอนนี้มาว่ากันเรื่องว่าการฝึกสมาธิถ้าเราเจริญศีลานุสติกรรมฐาน ถ้าตั้งใจจะทรงอารมณ์ศีลให้เป็นสมาธิ อันนี้มันตรงๆไม่ได้คำว่าสมาธินี่เป็นได้ แต่ว่าการเป็นฌานทรงตัวนี่เป็นยากพระอนุสติส่วนมาก จะทรงสมาธิอยู่ได้แค่อุปจารสมาธิเป็นอย่างสูง ก็มีบางกรณีเช่นมรณานุสติเป็นต้นหรือกายคตานุสติอันนี้อาจจะถึงฌานหนึ่ง นอกจากนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็ตั้งอยู่ในอุปจารสมาธิ ตอนนี้ถ้าบังเอิญเราจะเจริญศีลานุสติทำให้เป็นฌาน แล้วก็ต้องเอากรรมฐานอื่นเข้ามาช่วย นั่นก็หมายความว่าเราตั้งใจทรงศีลให้บริสุทธิ์ วันทั้งวันคืนทั้งคืน จดจำคอยระมัดระวังไว้ว่าสิกขาบทที่เราจะปฏิบัติมันมีอะไรบ้าง อย่างบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติในศีลแปด ก็ศึกษามาแล้วจากที่พูดในเบื้องต้นว่าศีลแปดมีอะไรอุโบสถมีอะไร เราก็ระมัดระวังอันนี้วิธีระมัดระวังปล่อยกำลังใจคิดถึงเสมอๆเมื่อเราจะลืมได้ ก็ต้องใช้อาการช่วยการสร้างสติสัมปชัญญะ สมาธิเนี่ยเป็นการสร้างสติสัมปชัญญะคือสติคือความรู้สึกสัมปชัญญะคือความรู้ตัวสตินึกขึ้นมาว่าจะทำอะไร สัมปชัญญะรู้ตัวทำอะไรแล้ว ตอนนี้การที่จะนึกมีการคล่องตัวอย่างนี้จะต้องฝึกทรงอารมณ์จิตให้เป็นสมาธิสูงขึ้น ฉะนั้นในฐานะที่เราศึกษาในศีลานุสติกรรมฐาน ก็ไม่ได้ห้ามที่จะเอากรรมฐานอื่นเข้ามาช่วยอันดับแรก ก่อนที่จะตั้งต้นภาวนา การภาวนาถ้าจะใช้อะไรก็ได้อันนี้เขาไม่จำกัด จะภาวนาว่าสีหลังสีหลังก็ได้แต่ว่าทางที่ดี คำว่าสีหลังเป็นชื่อของศีล ศีลเราก็จะนึกว่าสิกขาบทที่เรากำหนดว่าจะปฏิบัติมีอะไรบ้าง กำหนดใจไว้ว่าทุกสิกขาบทที่เราจะไม่ทำให้เผลอไผล ไม่ละเมิดไม่ลืมเลือน หลังจากนั้นเอาจิตใจไปจับพระพุทธรูป เพราะศีลมาจากพระพุทธเจ้า เราจะรู้จักศีลได้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติศีลไว้ เอาพุทธานุสติเข้ามาช่วยหลังจากนั้น ถ้าจับพระพุทธรูปก็ภาวนาว่าพุทโธ นึกถึงศีลซะก่อน พอนึกถึงศีลเข้าใจในศีลดีแล้ว นี่นะตั้งใจจะทรงอารมณ์ให้ดี ก็ สร้างสติสัมปชัญญะโดยทำจิตให้เป็นสมาธิสูงขึ้น ถ้าจับพุทธานุสติช่วย จะไม่ขัดกันอย่างหนึ่งสมาธิจะสูง ถ้าศีลจะผ่องใส ก็ให้ภาวนาว่าพุทโธ ใช้กรรมฐานสองกองอีกเข้าช่วยคือว่าหนึ่งพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้า สองอานาปานุสตินึกถึงลมหายใจเข้าออก สำหรับอานาปานุสตินี่ทิ้งกันไม่ได้เลย เมื่อรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ภาวนาตามให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ถ้าหากว่าจะเอาให้สมาธิทรงตัวกันจริงๆสามารถจิตเป็นฌานได้เร็วและทรงได้นาน ก็จิตจับพระพุทธรูปคือลืมตาดูพระพุทธรูปก่อน ถ้าจำภาพพระพุทธรูปได้ขณะที่จำไม่ภาวนาพุทโธก็ได้ แล้วก็หลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปเท่าที่จำได้ แล้วก็ภาวนาใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ถ้าภาพนั้นเลือนไปจากใจ ก็ลืมตาดูภาพพระพุทธรูปใหม่ จำได้แล้วก็หลับตาภาวนาใหม่ ค่อยๆทำอย่างนี้ถ้าจิตรู้สึกว่าจะเฟื่องไป จะมีอารมณ์กระสับกระส่ายมากขึ้นทนไม่ไหวก็เลิกเสีย ถ้าทำอย่างนี้ไม่ช้าไม่นานนัก จิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเข้าถึงฌานสมาบัติ เพราะการจับภาพพุทธรูปดีเป็นได้ฌานง่าย ถ้าทุกคนจับภาพพระพุทธรูปด้วย ภาวนาว่าพุทโธด้วย รู้ลมหายใจเข้าออกด้วย ก่อนจะภาวนานึกถึงศีลด้วย อย่างนี้ก็เป็นกรรมฐานหลายกองร่วมกันในเวลาเดียวกัน การนึกถึงศีลเป็นศีลานุสติกรรมฐาน การรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นอานาปานุสติกรรมฐาน การภาวนาว่าพุทโธและเห็นภาพพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน อันนี้ถ้าพระพุทธรูปมีสีเหลืองก็เป็นกสิณด้วยเป็นปิตกะกสิณ ถ้าพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทาตกสิณ ถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้วใสก็เป็นอาโลกสิณ ถ้าพระพุทธรูปสีเขียวก็เป็นนีลกสิณ ถ้าพระพุทธรูปสีแดงก็เป็นโลหิตกสิณเป็นกสิณในตัว ในฐานะที่เจริญพุทธานุสติจำภาพพระเป็นกสิณอันนี้สมาธิจะทรงตัวเร็ว เราจะรู้ว่าสมาธิของเราเคลื่อนหรือไม่เคลื่อนถ้าสมาธิไม่เคลื่อนภาพพระที่เราเห็นนึกในใจมันจะจางไปหรือหายไป แล้วก็ทราบว่าเวลานี้สมาธิเราแล้วเคลื่อนตัวจะสลายตัวแล้ว ก็ลืมตาดูภาพพระใหม่ แล้วก็หลับตา อย่างนี้ต่อไปไม่ช้าไม่นานนักจิตจะมีสมาธิทรงตัวสูงขึ้น เมื่อจิตทรงสมาธิดีขึ้นศีลก็จะทรงตัวมากขึ้น ตอนนี้ศีลกับสมาธิให้สังเกต ว่าสมาธิจะตั้งอยู่ได้เนี่ยเพราะอาศัยศีล ถ้าหากว่าศีลบกพร่องสมาธิก็บกพร่อง ถ้าคนที่ฝึกมโนยิทธิแล้วให้สังเกตง่ายขึ้น ถ้าศีลบกพร่องสมาธิบกพร่อง ทิพยานจะมัวลง หรือถ้าบกพร่องในศีลมากขึ้นทิพยานจะดับไป อันนี้เป็นที่สังเกตง่าย แต่นี้ก็คุยกันมาก็นานเหลือเวลาประมาณ10 นาที 12 นาที ตอนนี้ก็จะเอาตัวอย่างบุคคลที่รักษาศีลอย่างแกล้วกล้า ควรเป็นตัวอย่าง คือคณะพระนางสามาวดี ซึ่งเป็นมเหสีคนที่สองของพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์ คณะของพระนางสามาวดีนี่ก็มีศัตรูคู่แค้น ความจริงไม่ใช่คู่แค้นอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นศัตรูคนเดียวคือพระนางมาคณิยา พระนางมาคณิยาในประวัติความเป็นมาของเธอ สมัยก่อนน่าจะมาเป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทน เวลานั้นเธอเป็นคนรูปสวยใครเขามาขอแต่งงานด้วยพ่อกับแม่ก็ไม่ให้ เพราะถือว่าศักดิ์ศรีไม่พอกับความสวยของลูกสาว ต่อมาพระพุทธเจ้าคงทรงเห็นอุปนิสัยของสัตว์ ว่าสองคนตายายพ่อกับแม่ของพระนางมาคณิยา ถ้าฟังเทศจบเดียวจะได้พระอนาคามี สมเด็จพระจินสีจึงเสด็จมาโปรดมายืนอยู่หลังบ้าน ฝ่ายท่านพ่อไปเห็นพระพุทธเจ้าเข้ามีรูปร่างหน้าตาสดทรงสาสวยผิวพรรณสวย ก็คิดว่าคนนี้ควรจะเป็นลูกเขยของเราคู่ควรกับลูกสาวของเรา จึงบอกว่ารอก่อนฉันมีลูกสาวจะนำลูกสาวมายกให้ พอเข้าไปบ้านให้สั่งให้เมียแต่งตัวลูกสาวกลับออกมา พระพุทธเจ้าถอยหลังไปยืนห่างจากนั้นไปหน่อย ถ้าทรงบันดาลให้ทั้งสองสามคนไม่เห็นองค์ท่าน เห็นแต่รอยเท้า พอออกมามองไม่เห็นแล้วท่านตาก็บอกกับท่านยายบอกว่ากี้นี่นั่งตรงนี้นี่นะไม่รู้หายไปไหน ท่านยายเป็นคนเก่ง ในไตรเพทคือจบไตรเพทหลักสูตรของพราหมณ์ และเก่งในการดูลักษณะก็ดูรอยเท้าเห็นรอยเท้าเสมอกัน ก็เลยบอกว่าตา คนประเภทนี้แต่เขาไม่แต่งงานกับลูกสาวของเราหรอก เพราะว่าเป็นคนหมดกิเลสแล้ว ก็ไปไปมาพยากรณ์ลักษณะรอยเท้านี่ไม่ขอพูดเวลากระชั้น ต่อมาพระเจ้าแสดงพระองค์ปรากฏ ท่านพราหมณ์ก็นำลูกสาวจะไปยกให้พระเจ้าก็บอกว่าลูกสาวของเธอ ไม่มีความสวยสดงดงามอะไร ยังรูปร่างเลวกว่านางตัณหาราคารดีในวันบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ซึ่งพญามารส่งมา ลูกสาวของท่านในสกปรกทั้งกายข้างในเต็มด้วยมูตรกระการีคือเต็มด้วยขี้แต่เยี่ยว ไม่ยอมรับมาคณิยาฟังแล้วก็เจ็บใจโกรธ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เทศโปรดพ่อกับแม่เป็นพระอนาคามี เมื่อพ่อเป็นแม่พระอนาคามีก็ตามไปบวชอยู่พระเจ้าส่งลูกสาวให้อยู่กับน้องชายของพ่ออา ต่อมาอาก็ส่งมาเป็นทัพชายาของพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์ ต่อมาสมัยนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองนั้น มาคันธิยารู้ข่าวพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็โกรธแค้นใจ จองล้างจองผลาญจากพระพุทธเจ้าจะหาทางแก้มือให้ได้ นั้นภายในไม่ช้าก็ปรากฏว่าพระนางสามาวดีพร้อมกันด้วยบริวารอีก500เป็นพระโสดาบันพระคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อมาวันหนึ่งพระนางมาคันธิยา หวังจะกลั่นแกล้งให้พระเจ้าอุเทนเกลียดพระนางสามาวดี จึงบอกให้อา ของตัวเองเอาไก่มา8 ตัว คือเอาไก่ตัวผู้เอาไก่เป็นมา8 ตัวเอาไก่ตายมา8 ตัว และตอนแรกตอนนั้นเวลานั้นเป็นเวลาที่พระเจ้าอุเทนกำลังกินเหล้า เขาจะเสวยน้ำจันทร์ ก็บอกว่าการกินเหล้าแบบนี้น่าจะแกงไก่แกงไก่ร่วมกับเหล้าจะดีไหม พระเจ้าอุเทนบอกแกงอ่อมอร่อยมาก ใครจะเป็นแกงพระนางมาคณิยาบอกคณะพระนางสามาวดีไม่มีงานอะไรให้แกงก็แล้วกัน เมื่อพระเจ้าอุเทนเห็นด้วยมาคณิยาก็ส่งสัญญา ให้อาส่งไก่เป็นไปให้พระคณะพระนางสามาวดี คณะพระนางสามาวดีเห็นเข้าก็คิดว่านี่ไม่ไก่เป็นฉันเป็นคนรักษาศีลฉันไม่ฆ่าสัตว์ ก็ส่งไก่กลับมา เมื่อกราบทูลว่ากราบทูลพระราชาว่าเวลานี้ พระนางคณะสามาวดีไม่ฆ่าไม่แกงไก่ให้ พระเจ้าเทนก็ไม่ว่าอะไรเฉย ต่อมาพระนางมาคยาเลยบอกว่าพระนางสามาวดีเนี่ย หม่อมฉันเคยกราบทูลแล้วว่าเป็นชู้กับพระสมณะโคดม ฉะนั้นลองสั่งให้ข้าแกงไก่ถวายพระสมณะโคดมสิ พระเจ้าเทนก็ทดลองตามนั้น เจ้าอาก็เอาส่งเอาไก่ตายไปให้คณะพนางสามาวดี ในเมื่อไก่มันตายแล้วคณะพนางสามาวดีก็พร้อมจะทำ แล้วก็แกงส่งไปให้พระสมณะโคดมคือพระพุทธเจ้า นี่การรักษาศีลบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้ารักษาได้จริงๆความเป็นมาก็เช่นเดียวกับพระนางสามาวดีและคณะ คือจะมีความเด็ดเดี่ยวขึ้นชื่อว่าบาปเราไม่ทำถ้าคำว่าบาปละเมิดจากศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดีที่เราปฏิบัติเราไม่ทำอย่างนี้เขาถือว่าเป็นศีลของพระโสดาบันอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ตอนนี้ไปก็ฟังคำแนะนำในเกินการเจริญมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ นั่นหมายความว่าทำใจให้เป็นทิพย์เสียก่อน เมื่อใจเป็นทิพย์แล้ว สามารถเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นผีเห็นพรหมได้ระยะต้นๆและสามารถเห็นนิมิตที่ปรากฏเฉพาะหน้าได้ คำว่าเห็นนี่ไม่ใช่ลูกตาเห็นนะใจเห็น เพราะคำว่ามโนยิธิแปลว่ามีฤทธิ์เฉพาะใจไม่ใช่ตา อันดับแรกทุกคนต้องได้ทิพยานก่อนคำว่าทิพยานนี่มันคือจิตเป็นทิพย์ไม่ใช่ตาเป็นทิพย์ ในเมื่อก่อนที่จะได้ทิพยานก็ต้องปฏิบัติตามนี้ คือก่อนที่จะปฏิบัติจริงๆก่อนจะทำให้ทุกคนแผ่เมตตาจิตไปตามจักรวาลทั้งหมด ตามที่กล่าวแล้วคิดว่าเรานี่จะไม่เป็นศัตรูกับใครเลยทั้งโลก เราจะเป็นมิตรที่ดีและของคนและสัตว์ทั้งหมดจิตจะได้มีความสุข ถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ตั้งใจตามนี้ซะก่อน แล้วต่อไปก็กำหนดศีล ว่าศีลทุกสิกขาบทที่เราสมาทานมาแล้วนั้นมีอะไรบ้าง ในเมื่อรู้ว่าศีลทุกขาสิกขาบทมีอย่างนี้เราจะปฏิบัติศีลอย่างนี้ครบถ้วนจะไม่มีจิตอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งคิดทำลายศีลข้อใดข้อหนึ่ง เมื่อจิตทรงพรหมมีเมตตาจิตดีกรุณาดีศีลทรงตัว หลังจากนั้นก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้าก็รู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกก็รู้อยู่ว่าหายใจออก เวลาหายใจเข้านึกตามวนะมะ เวลาหายใจออกนึกตามพระทะ ขอไว้อีกครั้งหนึ่งนะ ว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามนะมะ หายใจออกนึกตามพะทะ แต่เวลาให้ใจปล่อยการให้ใจไปเรื่องของร่างกาย ร่างกายจะให้ใจแรงหรือเบาเป็นเรื่องของร่างกาย หลังจากนั้นถึงเวลาที่ครูแนะนำตอนนั้นเมื่อเข้าที่ปฏิบัติ ถ้าครูก็จะปล่อยให้ภาวนาแบบนี้ประมาณ10 นาที หลังจากนั้นเขาจะเข้าสอน เมื่อครูเข้าแนะนำครูก็สอนตอนนั้นเขาญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาทันที เลิกภาวนาไม่หยุด และก็เลิกรู้ลมหายใจเข้าออก เอาจิตใจไปตั้งใจรับฟังเสียงของผู้เขาแนะนำเขาจะแนะนำธรรมะด้านตัดกิเลส เพื่อจิตจะได้เป็นทิพย์ เวลาที่ฟังเขาแนะนำจิตจะห่างจากกิเลสทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งจิตว่างจากกิเลสชั่วคราว เมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์จิตก็เป็นทิพย์ ให้เขาเห็นว่าอารมณ์จิตเป็นทิพย์เขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึก ว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง อย่าลืมว่าเขาถามถึงความรู้สึก ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัว เพราะว่าตอบว่ามี ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ความรู้สึกมีความรู้สึกไงก็ตอบทันทีเหมือนกัน เขาถามว่าท่านบนนั้นแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีอะไร ก็ตอบตามความรู้สึกตอนนี้ความรู้สึกของคนไม่เสมอกัน คนที่มีจิตสะอาดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้สึก คนที่มีจิตสะอาดปานกลางมีความรู้สึกเขาจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนัก คนที่มีความจิตสะอาดมากเมื่อจิตเห็นภาพเมื่อจิตมีความรู้สึกก็จิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก แต่ว่าทั้งหมดก็ขอให้เชื่อความรู้สึกแรกเป็นสำคัญจะไม่ผิดอะไรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทตอนนี้ไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายหันหน้าไปทางพุทธรูป ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน